วัยรุ่น Y2K ของเราต้อง BMW 320d M Sport คันนี้ถูกใจใช่เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับอาร์รีวิวที่นี่ที่เดิม Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้มีรถ BMW Sport Sedan ขับสนุกคล่องตัวนะคะ มาแนะนำกันกับรุ่น 320dM Sport ค่ะ ตอนนี้นะคะในสต็อกเนี่ยมีให้เลือกถึง 3 สีเลยนะ สีขาว สีดำ และข้างๆอาร์คันนี้สีเทาค่ะ ต้องขอเอาคันนี้มารีวิวให้ได้ชมเลยนะ เพราะว่าคันนี้หล่อมาก เห็นแล้วหวั่นไหวเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 ค่ะ วิ่งมาน้อยมาก วิ่งมาเพียงประมาณ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อม BSI คุ้มครอง 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลค่ะ warranty คุ้มครองไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดอีกทีนะคะ ปี 2025 เลยล่ะค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับราคารถ BMW คันนี้นะคะ ราคาเพียง 2,90,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ Europa Motor มีส่วนลดให้แน่นอนคันนี้นะคะ มอบส่วนลดให้เลยทันที 60,000 บาท ราคาเหลือเพียง 2,30,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาดีแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าซีรีส์3คันนี้มีออปชันอะไรพิเศษบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันเลยค่ะ BMW 320d M Sport คันนี้มาพร้อมรหัสตัวถัง G20 นะคะ ภายนอกหล่อเท่เกินใครเลยค่ะ มาพร้อมกับสีเทาเข้มนะคะ และแน่นอนคันนี้ได้ชุดแต่ง M Sport รอบคันเลย มีชุดแต่งเพิ่มด้วยนะคะ บริเวณสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ บริเวณกระจังหน้าคันนี้โดดเด่นด้วยนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Active Airstream ค่ะ สีดำตัดขอบสีดำนะคะ เพิ่มความดุให้ซีรีส์3คันนี้มากยิ่งขึ้น ระบบไฟหน้าค่ะ เป็นระบบไฟหน้าแบบ Adaptive LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ค่ะ และคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ซีรีส์3คันนี้มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo สามารถทำพละกำลังสูงสุด 190 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะคะ และซีรีส์3คันนี้นะคะ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียง 6.8 วินาทีเท่านั้นค่ะ และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22.7 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เครื่องเล็กขับสนุกและประหยัดน้ำมันเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ คันนี้ก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ มาดูความหล่อด้านข้างกันนะคะ คันนี้ได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วลาย V Spoke มาพร้อมยางมิชลินค่ะ การตกแต่งบริเวณด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport ขอบประตูขอบหน้าต่างค่ะ สีดำเงา High Gloss Black กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และบริเวณประตูรองรับระบบ Comfort Access ค่ะ ส่วนท้ายของซีรีส์ 3 คันนี้หล่อสปอร์ตมากเลยนะคะ ดูสิคะ มีการแต่งบริเวณฝากระโปรงท้ายเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ และคันนี้โดดเด่นด้วยไฟท้ายค่ะ เป็นแบบ L shape นะคะ ดีไซน์ 3 มิติ คันนี้มีกล้องมองหลังนะคะ ช่วยในการถอยจอด มีเซ็นเซอร์มาให้ และด้านล่างมาพร้อมกับท่อคู่แยกซ้ายขวาค่ะ ฝาท้ายรองรับระบบ Contactless Tailgate นะคะ สามารถสอดเท้าเข้าไปบริเวณด้านใต้กันชนเพื่อเปิดปิดฝาท้ายได้เลย ภายในห้องเก็บสัมภาระขนาดกระทัดรัดค่ะ ใส่ของได้อเนกประสงค์เลยนะคะ และเพิ่มขนาดพื้นที่เก็บสัมภาระได้ด้วยการพับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW Series 3 นะคะ ตกแต่งแบบสปอร์ต แต่ก็มีความหรูหราด้วยนะคะ แผงคอนโซลด้านหน้าค่ะ เป็นโทนสีดำนะคะ ผ้าหลังคาสีดำค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light เปลี่ยนสีได้ 6 สี 11 เฉดนะคะ ตัดขอบอลูมิเนียมสีเงินนะคะ เพิ่มความสปอร์ตค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะ คันนี้เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้า สีน้ำตาลคอนยักนะคะ เรียบหรูเลยค่ะ และเบาะที่นั่งคู่หน้านะคะ สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้ค่ะ ฝั่งผู้ขับขี่มี Memory Seat 2 ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ M Sport นะคะ จับกระชับมือค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งขวาเนี่ยสามารถปรับควบคุม Entertainment ได้ ฝั่งซ้ายค่ะ สามารถควบคุม Cruise Control ได้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์คันนี้เป็นจอดิจิตอลขนาดใหญ่นะคะ 12.3 นิ้วค่ะ เป็นจอ ID7 นะคะ สามารถเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ค่ะ จอ iDrive ก็มีขนาดใหญ่นะคะ 10.25 นิ้วเลย รองรับฟังก์ชันนะคะ ทั้งการฟังเพลงเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุได้ Navigation นะคะ และรองรับ Apple CarPlay Android Auto และแอป My BMW ค่ะ ระบบแอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ช่องใส่ของด้านหน้ามาพร้อมช่องใส่แก้วน้ำ2ช่อง มีช่องวางโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ว่าไม่รองรับ Wireless Charge แต่มีช่องสำหรับเสียบ USB มาให้ 1 ช่องก็ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ มาพร้อมโหมดการขับขี่ Eco Pro Comfort และ Sport ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มี Parking Assistant มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมระบบช่วยขับถอยหลังค่ะ และสามารถมองกล้องมองหลังได้นะคะ ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ และคันนี้นะคะก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ และมีปุ่มออโต้โฮมาให้ด้วยค่ะ สำหรับช่องใส่ของค่ะ เปิดออกมานะคะ เป็นช่องขนาดใหญ่เลย มีช่องสำหรับเสียบ USB นะคะ รองรับ Type C ให้อีก 1 ช่องค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW Series 3 นะคะ สามารถนั่งได้สบายค่ะ บริเวณเบาะดูเรียบเนียบและใหม่มากเลยนะคะ คันนี้อำนวยความสะดวกด้วย มีแอร์มาให้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ค่ะ และมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่องค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW 320d M Sport นะคะ ถูกใจกันไหมคันนี้พิเศษจริงๆนะหล่อมาก มาพร้อมชุดแต่งพิเศษเลยนะคะ ใครที่ชอบรถแบบเท่ๆนะคะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วต้องจัดคันนี้ไปเลย ในราคาสุดเบาเลยนะคะ คันนี้ราคาเพียง 230,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดชอบรถ BMW Series 3 ก็สามารถสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะ เรายังมีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ติดต่อกันมาได้เลยที่ Line Official @europa-usedcar ค่ะ และสามารถติดตามรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ นะคะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ค่ะ วันนี้อายขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ